สำหรับของเราทั้งสามคนครับ
MySuperBoss ค่ะ
ยังไงครับพี่เต๋า
บอก
ครับผมก็พอได้ยินโปรเจกต์นี้นะครับผมว่าเป็นซีรีส์แนวตั้งแล้วก็ยิ่งร่วมทำกับทาง
อืม
TikTok ด้วยเราเล่น TikTok อยู่แล้ว3คนนี้นะครับถ้าใครเล่น TikTok จะเห็นก็เลยรีบตอบตกลงทันที
อืม
นะครับผมเป็นงานใหม่แล้วก็ท้าทายมากแล้วก็อยากทำมากๆเลยครับคือยังไม่รู้ชื่อเรื่องเลยตอบตกลงไปก่อนแล้วครับ
อืม
แล้วก็ได้ น้องส้มมารีมาเล่นด้วยก็คือเราไม่เคยร่วมงานกันแล้วก็แบงค์ด้วยอย่างเงี้ยก็ยิ่งแบบว่าอยากร่วมงานอะไรเงี้ย
อืม character ยังไงครับ
character เป็นยังไงบ้างคะแต่ละคน
ของพี่เต๋าก่อน character
character ล่ะครับ เพิ่งได้ยินมานะครับผมนะฮะตอนนี้ยังไม่ได้ถ่ายนะเพิ่งได้ยินมาว่าเมื่อเช้าเนี่ยเขาบอกว่า
ชอบ
character พี่เต๋านะเป็นผู้ชาย perfect
เออ
แต่ทำบริษัทแฟชั่น
อืม
แต่เป็นผู้ชาย perfect นะครับแต่ว่าไม่รู้เรื่องแฟชั่น
เออ
แต่อยากทำบริษัทแฟชั่น
อืม
ครับผม
อ่ะ
character ประมาณนี้ครับ
ครับ
ของส้มเป็นเหมือนแบบเด็กจบใหม่ไฟแรงที่แบบว่าอยากทำงานแฟชั่นแต่ว่าไปสมัครที่ไหนก็ไม่มีใครรับเลยอะไรเงี้ยจับพลัดจับผลูก็เลยได้มาทำงานกับเจ้านายที่ไม่รู้เรื่องแฟชั่นอะไรเลย
ของส้ม
ใช่ครับ
แล้วก็มีแบบเพื่อนร่วมงานที่แปลกๆคนนึงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ชีวิตก็จะปวดหัวนิดนึงพออยู่บริษัทนี้อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
เออ
ส่วนผมก็เป็น พนักงานคนหนึ่งครับ ที่อยู่ในบริษัทของพี่เต๋าแล้วก็ได้เกิดตกหลุมรัก
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
นี่คือ
โอเคยังไม่ได้ใช่ไหม
ใจเย็นใจเย็น
ตกหลุมรักพี่เต๋า
spoil เหรอ
ผมไม่รู้ว่าผมพูดอะไรได้หรือ
<laughs> รักพี่เต๋า
ตกหลุมรักพี่เต๋า
ไม่ได้
เดี๋ยวให้
เออ
ตกหลุมรักตัวละครหนึ่งครับ
ครับ
ในเรื่องแล้วก็ได้เกิดสงคราม ไม่มีสงครามด้วย
เออ
ตอนนี้เรื่องย่อมาครับ
กับ ครับ
เราเล่นเรื่องเดียวกันใช่ป่าวะ
ปรับเปลี่ยนได้เรื่อย
เออ
เราเล่นเรื่อง
กับ
เราเล่นเรื่องเดียวกันนะ
เดียวกัน
เอออ่ะ
กับ
เอาเป็นว่าจริงๆอ่ะเรื่องนี้คือเป็นโปรเจกต์ที่แบบน่าสนใจมาก
ๆครับ
เพราะว่าอันนี้ถือว่าเป็นซีรีส์แนวตั้งครั้งแรกของ TikTok นะครับ
อืม
แล้วก็อย่างที่พี่เต๋อบอกไปคือสามคนเราเนี่ยเล่น TikTok อยู่แล้ว แล้วก็ชอบแอปพลิเคชันนี้มาก เราก็เลยตอบตกลงไวมาก
ใช่
เพราะมันน่าสนใจมาก ยังไงก็อยากให้ทุกคนแบบว่าติดตามด้วยนะครับ
เออ
ก็ถือว่าเป็นก้าวแรก
อืม
ยังไงก็อยากให้ทุกคนแบบ support ด้วยนะครับ
อืมเจ้า
เราคาดหวังไหมครับว่าปกติเราเป็น creator อยู่แล้วใน TikTok อะไรอย่างเงี้ยเรา
เออเจ้าพ่อเจ้าแม่ TikTok กันอยู่แล้ว
คาดหวังครับ
เป็นดาวอยู่แล้ว
พี่เต๋าเออ
คาดหวัง
เออ
ดาว TikTok เจ้าพ่อ TikTok
ครับ คาดหวังว่าจะถ่ายออกมาสวย
ก็คาดหวังว่าคนจะชอบด้วยคาดหวังว่ามันคือเราจากที่เราแบบได้ยินเนื้อเรื่องคร่าวๆเราก็รู้สึกว่าสนุกอะเราก็เลยรู้สึกว่าแบบก็คาดหวังว่าคนดูจะชอบแล้วก็เพลิดเพลินในการได้ดู
ใช่ครับ
จริง ๆ ก็แอบแบบตื่นเต้นเหมือนกันนะเพราะตอนนี้เรายังไม่ได้ถ่าย
อืม
ก็กำลังแบบลุ้นๆอยู่เหมือนกันว่าแล้วตอนถ่ายพอมันเป็นซีรีส์แนวตั้งนี่มันจะต้องถ่ายยังไง
อ่า
ก็ตื่นเต้นอยู่
ใช่ครับก็เป็นครั้งแรกด้วยที่ทาง TikTok กับทาง Star Hunter นะครับจับมือกันนะครับผมทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาก็อยากจะให้ติดตามนะครับผมรับรองว่าสนุกแน่นอนมีทั้งหมด3เรื่องด้วยกันครับส่วนเรื่องของเราเรื่องที่2นะครับผม
อืม โอเค